ไม่เห็นมา แต่ว่าเราลงแล้วล่ะเราเหลือบ โอ้กว่าจะเสร็จครับมาแต่หกโมงเช้า ทางออกครับ ทางออกสาขานราธิวาสครับเสาไฟเอ๋ย ครับ ต่อสุไหงโกลก เดินทางมาก็ยากแล้วมาส่งลงของยังยากอีก
ยากไว
เออ เลี้ยวขวาครับ รถส่งของต้องเข้าข้างหลังนะครับ นี่ครับร้านข้าวแกงไว้ได้ฝากทองครับ มาแล้วมาแล้ว
แต่ที่จี้มันอย่างว่าเดี๋ยวก็ วัดนาย จี้มันเปลือกสิเตะ
นึกว่ามันลดหน่อยนะ
ไปบ่ได้มันก็เสียเวลาอีกแล้ว
เข้าถนนณนครนะครับ ฝนตกตลอดเลยครับ
เอา คือเป็นสิ คือยุ่ง
เบรกมันว่าท่านอันนั้นบ่
สายผลิตไหลมา ติดของแน่เลย มันดัน เลยหมดเลย
อะไรดอกมันเสียนอยู่ครับ บ้านเพิ่นบ่คือบ้านโตนะครับ
จักรอจักอย่างเนาะ รอไปเลย สี่ ลงทางบุตรก็ เป็นเบรกติด
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปสุไหงโกลก
ลบซะ
เมืองนารา ประมาณนี้
นราธิวาส มันมีนราธิวาสเลย จะมาง่ายเพราะว่าของมันยังติด ต้องคอร้อยของยุบ
จากนราธิวาสไปหาดใหญ่สองร้อย เส้นทางจากนราธิวาสไปสุไหงนะ สิทายยาวๆนะครับเพิ่ง ปาเจาะปัตตานี ว่าสิกลับไปคิดท่านเขาไม่ใหญ่นั่นเลยว่าท่านดี ฝากทองไว้ในเล่าแล้วบ่ได้ ก่อนเขาเมืองนราก็สิมี ด่านความมั่นคง ตรงข้ามกับปั๊มปตท เราจะไปเลี้ยวซ้ายตรง ทางข้างหน้านะ นะครับมาเลี้ยวซ้ายแยก ทางเลี่ยง ล่องลอยน้ำท่วม เลี้ยวซ้าย ตรงไปก็จะกลับบ้านนะครับปัตตานี ตามหมายเลขสี่สองนะครับ ร่องรอยน้ำท่วมยัง ขยะก็ยังคือเก่า สุไหงโกลกหกสิบแปดกิโลครับ เลยเดี๋ยวไปพอกัน ไปนะครับ ครับหลังจากเดินทางมาจากนราธิวาส สามสิบห้า สามสิบหกกิโลครับก็สิมาฮอดสามแยกตากใบนะครับ สามแยกอำเภอตากใบถนนซีเลนตลอดครับ กว้างขวาง ถ้าตรงเข้าไปก็จะเป็นตัวอำเภอเมืองตากใบนะครับเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปสุไหงนะครับ มันสิเป็นด่านที่ว่าด่านบาจาอย่างบ่ ตรงกับไป ตากใบนะครับเราเลี้ยวขวา ก็สิติดชายเล่แหละมั้งนะ เอาไว้ก็สิติดชายเล่เป็นด่านนะ สามแยกตากใบนะครับเลี้ยวขวาไปนี่ครับ เดินทางจากนราธิวาสมาสามสิบ ห้าสามสิบหกกิโล ที่ไว้สามกลมๆสี่สิบนะครับแลนอ้อมเลี่ยงเมืองนะครับ ครับตากใบ มีรถ ขนส่งนะครับสุไหงโกลกปัตตานีนะครับรถตู้ รถมินิบัส ฮอดสามแยกตากใบก็เลี้ยวขวาไปนี่ก็แล่นตรงไปจะว่าฮอดสุไหงโกลกครับ
อสมปต ผู้โดยสารก็มาหาย
เป็นคิวรถซื่อๆบ่ บ่เข้าไปเมืองก็สิแล่นไปโกลกเลยวะ ไปสะ
มันสุดแล้ว มันใกล้แดด
เป็นด่านเด้ เป็นด่านบาจ่ายเนี่ยด่านบ้าหน้าอย่างนี้ด่าน
บาตา
บาตาบาจา
ปากออกทะเลเป็นต่างประเทศ มาลี
เลี้ยวขวามากับแล่นตรงอย่างเดียวครับอีก สามสิบสองกิโลโกลกมา
แหวง
ไปแวง สุขิริน
อย่าดู
เดี๋ยวไปพอกันอยู่โกลกอีกครับ
มัน
เออ เนี่ย ครับหลังจากเดินทางมาจากนราธิวาสมา หกสิบเจ็ดสิบโลครับมา ถึง สุไหงโกลกแล้วครับ ก่อนเข้าด่านตรวจสุไหงโกลกด่านความมั่นคง สุดนั้นมาไปเสร็จทางนี้
เลี้ยวซ้าย
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปผ่านเมืองผ่านสถานีรถไฟ รถมอเตอร์ไซค์ เด้อ
นี่บ่ได้ยากเลย สูทั้งสิโตสิตรงไปบ่เลยมาแซงซ้าย
มาทางนี้ครับจังผ่านผ่านหน้าด้านครับ เอาวอมาเล่ ก็ลก ผ่านหน้าสถานีรถไฟนะครับ เขา ใจกลางเนาะ กลางเมืองโกลก น้ำท่วมมันกระสอบทรายกระสอบหยัง รถไฟไปมาเลไปสิงคโปร์ยังมีคือเก่าครับมี มาถึงวงเวียนนะครับข้ามทางรถไฟนะ ครับ ด่านครับ ด่านตมครับ
มันเป็นใจคนออก
อันนี้ พุ่นขามไปพุ่น
นะ
ขามไปพุ่น
ทำให้ดีกว่า
เออขามมาพี่ นี่ครับหน้าด่านก็ลกนะครับ ด่านตม สถานีรถไฟ เลี้ยวขวาไป เลี้ยวซ้ายกับเข้าด่านนะ
นี่ของใหม่มา
มามานี่ครับด่านด่านสุไหงโกลก ถนนนี้ กลางเมืองโกลกแท้แน่นอนนะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟอยู่ฝั่งขวามือนะครับ สุไหงโกลก
ตอนมาเนี่ยมาจอดถ่ายรูป
ไปได้
จอดถ่ายรูป
มาหอดล่ะเช็คอินสิ
อืม เช็คอินก่อนเลย
บิ๊กซีอยู่พูนครับหลุดออกไปนอกเมืองครับ บิ๊กซี สถานีรถไฟนะครับ ไปทางแวงบ่เขาเอิ้นแวง
แหวง
สุไหงปาดี
เออแหวงแต่แต่ก่อนฟังแต่ในวิทยุนะ
แวง สุไหงปาดี
ยามก็ พระอาทิตย์ตกดินเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่อำเภอแหวง จังหวัดนราธิวาส ข่าว รายการนั้น อันนั้นนะยามมื้อแลง เวลาเทียบเวลา เวลาสิบแปดนาฬิกา
สิบแปดนาฬิกา ร่องรอยน้ำท่วมก็มีครับ ขายโดนัท โดนัททำไมมีรู อันนี้เป็นโรงพยาบาลบ่ โรงแรมโรงแรมใหญ่ขนาดนั้น เทศบาลเมืองโกลก เบิ่งกันยาวๆเลยครับคลิป
โอ้ยจังแม่น อยากแซงเนาะ เขาไปได้เขาก็นั่น
รถ หลวงพ่อ รถไฟ สถานี รถไฟสุไหงโกลก <coughs> โอ้เป็นวัด โอ้สุดคืออันนั้นแต่ว่า สุดคือสีสุดสาดเดียด
ซุป กินข้าวซื้อซุปเนื้อ
ไม่กินนะ
มันกินได้แน่แต่ซุปเนื้อนะ
ของแขกไม่กินแต่ซุปไทยแค่นี้
ซุป
เจ้า
นี่แหละซุปเนื้องัวเนื้อควายเนี่ย
ถนนเอเชีย
ซุปหางงัวซุป ป้ายมาเลป้ายทะเบียน
มันมีทางมันมีทาง ทางรถไฟ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ก็สุดแค่นี้บ่แม่น สถานีนั่นขับรถ หรือว่า
มามาทางใดมาทางนี้อยู่ได้
ไป
เออว่ามาตอนนั้นมานำกันยังข้ามทางรถไฟอยู่
ไปมาเล
ข้ามมาเลนไปทางใด
มาเล นี่ก็ด่านมาเลอยู่หั่นเลย
นั่นแหล้วมันก็สิบ่ข้ามไปทางด่านบ่ พี่เนี่ยมาจาก
สิอ้อมเมืองออกไปพุ่นแล้ว
มาแล้วเพราะว่ามันมาจากยะลามาทางพี่เด้ มาโคกโพมาหยังพุ่นไหม เส้นมาจากกรุงเทพ ต้องมาทางนี้ มาสู่ไหงปาดีมาหยังนี่
เออก็มาทางพี่นะเพราะว่าทางนี้มันริมทะเลมันสิบ่ไปดอก
พอคืออลั่นน่ะพอออกหน้าด่านก็ไป
เออมันจะไปเป็นสิ ยิงตรงไป
ไปสุไหงปาดีไปมันมีอยู่ใน สุไหงยะลาสุไหงปาดีหยัง นราโกลก
ไปนี่ก็ ไปนี่อำเภอแว้ง เที่ยวไปอำเภอแว้ง
เบิ่งครับนี่ก็เพิ่งมาสองเทื่อสามเทื่อครับมีแต่ขี่รถผ่านซื่อๆเบิ่งบรรยากาศ กับสภาพ ถนน การจราจรคุณครับบิ๊กซีป้ายบักใหญ่นะครับ ยังบ่ทันมีโลตัสบ่ทันมี คือบุกเบิกแต่บิ๊กซีคือบุกเบิกแต่ว่า น่าจะมีสนามบินเนาะ นี่ครับบขสบขส
พื้นที่มันบ่ให้และ พื้นที่มันบ่หลาย มันบ่มีจังหวะรันเวย์
กดรถงัวไปทางกดรถควาย มามาเตี๋ยวแหลงมาออกงานโพ
มีแต่รถเฮาและเขาครับ
นะครับปกติก็สิไปนี่ออกเส้นนี่ครับ ข้ามทางรถไฟก็ นะครับเลยด่านไปนี่ก็ อยู่ซ้ายมือบิ๊กซี เหมือนกันยาวๆไปเลยนะ ว่า ย้าย ไว้เกษียณ ถนนทรายทอง นะครับ ด่านมั่นคง ติดกับโรงเรียนอนุบาล บ่ายโมงครึ่งพอดีครับ
ซิมโซล่า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้รถไหล
อ่าอยู่เลนขวาตั้งกล้วยโพด ตั้งกล้วยโพด
ตั้งตั้งหลายโพด
ถึงแล้วบิ๊กซี เขา มันต้องเขาเล่นเดาวะ มันต้องเขาเล่นพุ่นใดเนาะ
เขาเล่นพุ่น
เออ เขาเล่นพุ่น ครับ เลย
โอ้มอไซค์บ่ยอมอีกโอ้
เออ ต้องเข้าสุด ไอ้นี่ป้องนี่ครับ
นะ
นี่แหละไว้ป้องนี่
ก้นบัว หัวตู้
เอาเลยเดี๋ยวมันยกออกให้
เอาไฟกับว่าเสาไฟ
เฮ็ดก็เฮ็ดแคบ ตั้งทีแท้เบิ่งวนไป
โอ้ยว่า
นะครับ ทางเข้าก็แคบนะครับ ต้องเอาบัตร นะครับ เอาไว้ ต้องถ่ายป่ะ ต้องถ่ายบัตร ครับ ครับอ้าย เฮ็ดแล้วคือหน่อยๆหนึ่งแต่ว่ามันสองชั้นสามชั้นอยู่นะ ชั้นล่างกับชั้นเทิงเป็นชั้นใต้ดินนะครับ ก็ข้างล่างลงไปเป็นลานโหลดสินค้าลง
ลงไปกันเด้อ
ยังชั้นสามเลยหลังคาเลยป่ะ สามเทือมาเนี่ยสามทีแล้วสามรอบสี่รอบ
สามเลยเนาะ
สาบทั้งในบ่เป็นละมองจอดรถซื้อมั้งจอดกั้นเนาะ แม่นบ่วะ ไปเลยไปเลยเดินหน้าไปละถอยเข้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
ช่องไหนวะ
เอาซ่องได้วะ
ต้องไปถามมันนะ
โอเคครับไว้พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้สมิสวัสดีครับ
นี่เนาะเอาไว้รถพี่